สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมดอกกล้วยไม้ดินกันนะคะ ค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ กล้วยไม้ดินใบหมากนะคะ เพราะใบเขาคล้ายใบหมากมากนะคะเพื่อนๆ เรานำเอามาปลูกลงดินนะคะ เราจึงเรียกว่ากล้วยไม้ดินนะคะ และสกุลนี้เรียกว่าสปาโตกอสติสนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกลงดินนะคะ ใบคล้าย ใบหมากนะคะ ส่วนดอกของเขานะคะ ก็เหมือนกล้วยไม้ทั่วไปนะคะ มีกลีบเลี้ยง มีกลีบดอกนะคะ มีเส้าเกสร เท่ากับกล้วยไม้สายพันธุ์อื่นๆเลยนะคะ ออกดอกเป็นกลุ่มที่ปลายช่อนะคะ แต่กล้วยไม้นี่ออกดอกทั้งปีนะคะ บานยาวนานได้ถึง2เดือนเลยค่ะ ลำต้นของเขานะคะเป็นกอนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์นะคะ เราใช้หน่อในการขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยนะคะเพื่อนๆ โดยลักษณะธรรมชาติของเขานะคะ เขาชอบแดดรำไรนะคะ ขอแค่ครึ่งวันก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องโดนแดดจัดนะคะเพื่อนๆ ชอบอุณหภูมิประมาณ 25 องศานะคะ แต่บางชนิดก็ชอบอากาศเย็นนะคะ จะออกดอกได้ดกมากเลยนะคะ เป็นบางชนิดสายพันธุ์นะคะ เขาจะชอบวัสดุปลูกที่มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่ชอบน้ำเฉอะแฉะนะคะ เก็บความชื้นได้พอสมควรนะคะ มีธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ ชอบสถานที่ปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเท ไม่ชอบลมแรงนะคะ ปุ๋ยที่เขาชอบก็คือปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกนะคะ และในส่วนวัสดุปลูกนะคะ ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับได้นะคะ ใบก้ามปูใบสนนะคะ เปลือกถั่วลิสง แกบ และก็ถ่านนะคะ แล้วก็ดินก็ได้นะคะ ทรายหยาบปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกค่ะ ที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ และเก็บความชื้นได้พอสมควรนะคะ เขาจะชอบมากนะคะ เมื่อเรารู้จักธรรมชาติของเขานะคะ เขาก็จะอยู่กับเราได้อีกนานนะคะ การดูแลต้นไม้นะคะ ถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็อยู่กับเราได้นานค่ะ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมารู้จักดอกกล้วยไม้ดินกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบดอกกล้วยไม้นะคะ อยากจะปลูกดอกกล้วยไม้ดินบ้าง ลองหามาปลูกกันดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ และกราบคำว่าสวัสดีและขอบคุณมากค่ะ